เรื่อง ขวัญดิบออกจากร่าง โดย ฉลองตรึงตระกูล ท่านผู้รู้ให้นิยามคำว่าขวัญ นั่นคือขนอ่อน ที่ขึ้นเวียนกันเป็นก้นหอยบนศีรษะ คนโบราณที่จังหวัดเลยบ้านเกิดของผม เชื่อกันว่า ขวัญนนั้นถึงแม้จะไม่มีตัวตนก็ตาม แต่คนเกิดมาจะต้องมีขวัญประจำตัวทุกๆคน แต่ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขวัญนั้นจะสิงอยู่ณที่ใดของร่างกาย สมัยผมเป็นเด็กเคยเห็นคนสูงอายุตกใจร้องว้าย พอหายตกใจจะยกมือขึ้นสองมือพนมเหนือหัว แล้วก็พูดว่า ขวัญเอ้ยกลับเข้าหาเนื้อหาตัวเสียเถอะ อย่างนี้กันแทบทุกคน หลายคนถกเถียงกันว่า ขวัญและวิญญาณเหมือนกันไหม ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะวิญญาณก็คือสิ่งที่สิงอยู่ในร่างกายเราเช่นกัน แม้เราตายแล้ววิญญาณก็ยังอยู่ แต่ท่านผู้รู้พากันแย้งว่า วิญญาณและขวัญไม่ใช่ตัวเดียวกัน เพราะจะปรากฏตัวแก่สายตาคนต่างสถานะและต่างเวลากัน วิญญาณจะปรากฏตัวต่อเมื่อเจ้าตัวเสียชีวิตแล้ว ปรากฏในรูปร่างอื่น บางครั้งก็เรียกว่าผี และจะปรากฏในเวลากลางคืน ส่วนขวัญนั้นจะออกเวลากลางวัน เป็นรูปร่างของเจ้าตัว กิริยาท่าทางที่เดินเหมือนคนไม่มีสติ จะร้องเรียกยังไงก็เฉย ไม่นานก็หายไป ต้องให้ญาติพี่น้องทำพิธีเรียกขวัญ ก็ไม่มีอะไรนักหรอก ดูดูไปมันก็เหมือนทำเป็นเล่นสนุกกันมากกว่า หรือจะเรียกว่าเชื่อกันอย่างงมงายก็น่าจะเรียกได้ ในหมู่ที่ไปเรียกขวัญนนั้นก็มีญาติญาติเจ็ดแปดคน สิ่งที่เตรียมไปก็ไม่มีอะไรมาก มีจานหมากจานพลู จานดอกไม้ธูปเทียน นอกจากนี้ก็มีแหและสวิงอย่างละปาก แหใช้ขว้างจับขวัญ สวิงใช้ช้อนจับขวัญ ขณะที่พากันไปยังจุดที่ขวัญอยู่ หรือตรงที่รถคว่ำรถชนกันนั่นล่ะครับ ก็รินการก้งกันพอหอมปากหอมคอ หรือพอตึงๆ พอไปถึงก็มีคนตะโกนขึ้นว่า นั่นไงนั่นไงตัวขวัญเห็นแล้วเห็นแล้ว คนที่มีด้ายสายสิญจน์ซึ่งทำเป็นก้อนกลมโตเท่าสองกำปั้น ก็รีบคลี่ด้ายสายสิญจน์เป็นก้อนวงกลม ในรัศมีสามสี่วา แล้วก็ร้องบอกกันว่า ลงมือจับเลย ลงมือจับเลย คนมีแหก็รีบเตรียมทอดแห เมื่อเตรียมเสร็จก็เดินเข้าไปในวงด้ายสายสิญจน์ ด้อมๆมองๆหาตัวขวัญ ท่าทีก็เหมือนกับคนที่มองจ้องจะขว้างแหจับปลาจริงๆ ส่วนผู้หญิง ส่วนผู้หญิงคนถือสวิงก็เอาผ้าสีแดง ผืนกว้างแค่คืบยาวเกือบวาเอามาเคียนหัว ถลกผ้าซิ่นด้านขวาขึ้นมา เหน็บไว้ที่สะเอวด้านขวา เรียกว่าหยักรั้งข้างขวาว่างั้นเถอะ หยักรั้งเสร็จก็คว้าสวิงมาถือ เดินทำสะเอวด็อกแดกด็อกแดกไปมารอบวงสายสิญจน์ คนที่ยืนอยู่นอกก็ตบมือให้เข้าจังหวะกับเอวที่สายด็อกแดก ปากบางคนก็ทำเป็นเสียงกลอง บะตุ่มบะตุ่มบะ เป็นที่สนุกสนาน สนุกสนานกันอยู่พักหนึ่ง ผู้หญิงที่ช้อนสวิงก็ล้วงเอาด้ายสายสิญจน์ที่ใส่กระเป๋าเสื้อมา หย่อนลงไปในสวิงแล้วร้องว่า
ช้อนได้ตัวขวัญแล้ว ช้อนได้ตัวขวัญแล้ว
ตัวผู้หญิงและตัวผู้ชายก็พากันออกฟ้อนรำอยู่ในวงด้ายสายสิญจน์ด้วยท่าทางลิงโลด หมู่ที่ยืนอยู่นอกซึ่งตึงๆอยู่ด้วยแอลกอฮอล์ก็กระโดดเข้าไปร่วมฟ้อนรำด้วย แล้วก็พากันตะโกนร้องชัยโยโห่ฮิ้ว จนเป็นที่จุใจจึงพากันกลับ มาถึงบ้านก็ทำพิธีเชิญขวัญ โดยพ่อพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว สวดเชิญให้ขวัญกลับเข้าหาเนื้อหาตัวเจ้าของร่าง ทำพิธีเสร็จก็เอาด้ายไปผูกข้อแขน บางรายที่เจ็บหนักป่วยหนัก ผูกแขนยังไม่เสร็จชักตาตั้งขึ้นสวรรค์ลงนรกก็มี ที่เล่ามานี้เป็นเฉพาะอีสานบางพื้นที่ เด็กสมัยนี้ฉลาดขึ้นเพราะได้รับการศึกษามา พิธีงมงายก็ถูกต่อว่าต่อขานว่าไม่ควรสืบสานต่อไป เพราะมันเป็นการฝากความงมงายให้แก่อนุชนที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ยังได้ทรงสอนไว้ว่าเชื่อด้วยเหตุผลอย่างงมงาย เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผมเข้าทำงานเป็นพนักงานยาสูบที่สถานีใบยาปากสวยหนองคายของโรงงานยาสูบ วันๆเลิกงานพอตกค่ำทุ่มสองทุ่ม ผมก็ไปหาคนรักของผม ไปคุยกันจนตกดื่นเที่ยงคืนก็กลับมานอน คนอีสานหนุ่มสาวจะจีบกันจะคุยกันต้องไปที่บ้านหญิงสาว จะจีบจะคุยกันจนถึงสว่างก็ไม่เป็นไร แต่ต้องนั่งอยู่ในที่สว่างโล่งแจ้ง ผมและคนรักจีบกันอยู่อย่างนี้จนแต่งงานและอยู่กินด้วยกันจนแก่เฒ่า คืนวันหนึ่งขณะที่ผมและคนรักกำลังพูดคุยกันตามประสาคนรัก คุยกันอย่างหนุ่งหนิงอยู่นั้น เสียงหมาห้าหกตัวก็หอนขึ้นอย่างโหยหวนทางด้านใต้ของหมู่บ้าน เสียงหอนที่โหยหวนนั้นทำให้ผมและปิ่นแก้วคนรักของผมขนลุกขนพองหนาวเยือกเข้าไปในหัวใจเพราะเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกและไม่เคยได้ยินอีกเลยจนผมอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว หมาหอนอยู่เกือบอึดใจใหญ่พอหมาหยุดหอนเสียงคนร้องไห้ก็ระงมขึ้น
พี่ ไอ้เชิดตายนะนี่
ปิ่นแก้วคนรักของผมบอกผมด้วยเสียงตื่นตระหนก เชิดอายุประมาณสิบสองขวบ ป่วยแรมเดือนหมอที่รักษาไอ้เชิดไม่ใช่ใครก็ผีเจ้าพ่อของหมู่บ้านปากสวยนี่แหละ ผีเจ้าพ่อก็พ่นน้ำลายน้ำหมากลงใส่ในขันให้คนป่วยกินเรียกว่าน้ำมนต์ชาวบ้านที่ป่วยมักจะไม่รอดรอดได้ก็เก่งเกินไปเพราะกินน้ำเปล่าๆแท้ๆ ชาวบ้านตลอดทั้งตัวผมและปิ่นแก้วต่างจุดใต้ออกไปบ้านไอ้เชิด จึงรู้ว่าสาเหตุที่หมาหอนเกลียวขึ้นนั้นเพราะขณะที่ไอ้เชิดพงาบพงาบจะสิ้นใจ อะไรก็ไม่รู้วิ่งออกจากปลายเตียงไอ้เชิดชนประตูที่ปิดอยู่ดังตึงประตูเปิดผางออกทันทีแล้วก็มีเสียงดังตึงที่พื้นระเบียงหน้าห้องซึ่งต่างระดับกับพื้นที่เชิดนอนอยู่ประมาณห้าสิบเซนติเมตร และเสียงดังขึ้นตึงอีกทีที่พื้นชานหน้าบ้าน แล้วเสียงดังตุ๊บลงบนพื้นดิน เสียงดังหนักจริงๆเหมือนตัวอะไรที่โตไม่น้อยโดดลงบนพื้นดิน พอเสียงตุ๊บเสียงหมาหอนรับทันที พอหมาหยุดหอนไอ้เชิดก็สิ้นใจ ไอ้เชิดตายครั้งนี้ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากถึงขวัญดิบของไอ้เชิดถึงตัวมันจะแค่ สิบเอ็ด สิบสอง ปีขวัญดิบมันไม่น่าจะออกรุนแรงถึงเพียงนี้ ครั้งปู่ย่าตายายก็ไม่เคยเล่าสู่กันฟังว่าขวัญของใครจะออกเหมือนขวัญไอ้เชิดก็ไม่มี บางผู้เฒ่าที่เชื่อว่าขวัญดิบและวิญญาณคือตัวเดียวกันก็พูดว่า
วิญญาณของไอ้เชิดมันมีความห่วงครอบครัว ก็ไม่น่าจะเป็นนะเพราะมันยังเด็ก
อีกหลายผู้เฒ่ามีความเห็นว่า
หรือตัวยมบาลผู้มาเอาชีวิตไอ้เชิดแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวบ้านเกรงกลัว หรือว่าไอ้เชิดมันใช้กรรมเก่าที่ยมโลกยังไม่หมด ถ้ามันหนีมาเกิดได้สิบสองวัน คือปีหนึ่งในโลกมนุษย์นะนะ มันจะเท่ากับหนึ่งวันในยมโลก ก็สั่งให้ยมบาลมาจับตัวคืนไปใช้กรรมในยมโลกให้ครบเสียก่อน และไปเกิดใช้กรรมในภพภูมิใดก็สุดแต่กรรมที่สร้างไว้
ผู้เฒ่ารำพึงและเตือนลูกหลานว่า
ระวังนะ ผีไอ้เชิดมันจะมาหลอกเอา คนขวัญอ่อนจิตใจไม่เข้มแข็ง จะเจ็บป่วยถึงตายได้เลยนะ
นับตั้งแต่วันนั้นมาเด็กๆที่เคยเลิกเรียนแล้วไม่กลับบ้านมาที่ลานวัดเตะส้มโอยิงประตูกัน บ้างเล่นตีจับส่งเสียงกันเกรียวกราวจนถึงดึกดื่นค่อยกลับบ้าน เดี๋ยวนี้พอย่ำค่ำก็เงียบเสียงเพราะกลัวผีหลอกเอา แม้แต่ตัวผมเองพอตกค่ำก็นึกกลัวผีไอ้เชิดเหมือนกันแต่อะไรจะมาเหนือความคิดถึงคนรักของผมได้แม้แต่ความตายขวางหน้าผมก็จะฝ่าแต่นั่นมันเมื่อห้าสิบสองปีก่อนโน้น เดี๋ยวนี้โอ้ คิดถึงเมื่อห้าสิบสองปีก่อนโน้นจัง กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ